ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนักกอล์ฟทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับน้องชายเช่นเคยนะครับกับงาน Sport Golf Brand Tour Sale นะฮะที่ห้างสุนีทาวเวอร์นะครับผมหลังจาก ครั้งที่แล้วเราได้ทำนาทีทองโปรโมชั่นนะครับนาทีทองโปรโมชั่นสำหรับชุดกอล์ฟนะฮะหลากหลายแบรนด์มีทั้งฮอนมาโบเกียเอ็กโออะไรเยอะแยะมากมายนะครับที่เราทำนาทีทองอยู่ที่ 2,900 บาทนะครับก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่พี่ๆนักกอล์ฟให้ความสนใจ อย่างมากๆเลยนะครับก็ถือว่าตัวนั้นเราก็ขายหมดนะครับหมดโปรโมชั่นไปแล้ววันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นเฟส 2นะครับสำหรับ driver นะครับ driver มีทั้งหน้าเด้งแล้วก็ อยู่ในกฎนะครับนะฮะเราก็จะมานำเสนอ driver นะครับโปรโมชั่นนาทีทองนะฮะ Work นะครับ driver Work นะครับ สำหรับเฟส 2นี้ผมมาโปรโมชั่นนาทีทองให้กับพี่ๆนักกอล์ฟ ท่านนาทีทองแค่3วันเท่านั้นนะครับพฤหัสศุกร์เสาร์นะครับพฤหัสศุกร์เสาร์นะครับกับ driver นะครับนาทีทอง 2,900 บาทนะครับนะฮะ 2,900 บาทนะครับอย่าง เคยครับไม่มีใครกล้าขายแน่นอนนะครับนี่เราขายก็คืนกำไรให้กับพี่ๆนักกอล์ฟนะครับที่ดูแลเรามาตั้งแต่แรกๆนะครับยังไงก็เชิญชวนกันมาเยอะๆนะครับสำหรับโปรโมชั่นนาทีทอง driver 2,900 บาทนะฮะ หลากหลายแบรนด์นะฮะเดี๋ยวผมจะ insert ให้ดูนะครับว่าในถุงเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ
ใส่ดีอยู่เว้ย
เนี่ยเอาตัวนี้แหละไว้ตัวเมื่อวานนี่แหละครับนี่
โอ้ยบัวนี่จับแล้ว
ในถุงเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเราจะจัดกันแค่ พฤหัสศุกร์เสาร์นะครับแค่3วันเท่านั้นนะครับขอบคุณครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะ พัตเตอร์นาทีทองนะครับ990 บาทนะครับ นะ พัตเตอร์990 บาทนะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับมีจำนวนจำกัดนะครับเราเจอกันใหม่นะครับโปรโมชั่นเฟส 3มีอะไรเดี๋ยวติดตามกันนะครับผมเจอกันครับสวัสดีครับ